สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาสาระบันเทิงค่ะ ช็อก หายไปหมดเลยไม่เหลือแล้ว เหนื่อยแทบตายกว่าจะได้ ใจสั่นมือสั่น กระแต อาร์สยามร้องไห้ไม่หยุด ไม่เคยคิดว่าจะโดนกับตัวเองเลยจริงๆ กระแต อาร์สยามโพสต์คลิปร้องไห้หนักเลย พร้อมทั้งแคปชั่นว่าช่อง YouTube ของแต โดนแฮ็กคนนะคะ 500,000 ซับหายไปหมดเลย ฮือ ผลงานเพลงทุกเพลง คลิปออกกำลังกายทุกคลิป มันลบออกหมด เหนื่อยแทบตายกว่าจะได้แต่ละคลิป ไม่เคยคิดว่าจะโดนกับตัวเองเลยค่ะ จริงๆ ค่ะ จากแฟนๆ และเพื่อนๆ น้องๆ ที่เคยกดติดตามช่องของแต ขอกราบวิงวอนเข้าไปช่วยกด Subscribe ช่องใหม่ของแตกันด้วยนะคะ แฮชแท็กขอกำลังใจจากทุกคนด้วยนะคะ ใช้ชื่อเดิมเลยนะคะ KT กาแต แฮชแท็กขอไปร้องไห้ต่ออีก แพ้พันนะคะ ใจสั่นมือสั่นไปหมดตอนนี้ เจ้าตัวร่ำไห้บอกว่าช่องกระแตโดนแฮ็ก ใครบอกหาไม่เจอ คือหาไม่เจอแล้ว โชว์ให้ดูช่องของตัวเองจาก 500,000 เหลือ 58 คน แฮ็กช่องเราไปลบคลิปทุกคลิป ถ้าอยากได้ยอดเอาไป แต่ส่งคลิปที่อยู่ในช่องมาได้ไหม มันไม่ได้ถ่ายกันง่ายๆ ไม่คิดว่าจะโดนกับตัวเอง ตกใจเราวางแผนว่าปีหน้าจะล้านซับ ร้องไห้หนัก ว่าจะไม่ร้องไห้แต่มันเสียใจ ไม่ใช่อินสตาแกรมซื้อยอดได้ YouTube ซับขึ้นยากมาก คลิปเยอะ บางไลฟ์กู้คืนไม่ได้ มันยากมาก คลิป 3-4 ปี บางทีเขาเคลียร์ไฟล์ไปแล้ว ท่ามกลางคนบันเทิงและแฟนคลับเข้ามาให้กำลังใจจำนวนมาก ทั้งกาละแมร์ อุ้มลักขณา เป้ย ปานวาด ป๊อก ภัสรากร นานา เป็นต้น ขณะที่ดีเจต้นหอมเข้ามาคอมเมนต์ด้วยว่า มันเอาคืนได้นะ มันแค่ซ่อนคลิปเรา แต่มันลบคลิปเราไม่ได้นะ ถ้าไม่รู้รหัสอีเมลเรา ขอขอบคุณแหล่งข่าวข่าวสดค่ะ หากเพื่อนๆ ชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ